พามาชม เจ้าดำอีสานนะครับ น้องในแท้เจ้าพญาอีสานครับ กับบรรดาแม่พันธุ์หลักนะครับ กำลังทยอยขึ้นฟักไข่แล้วนะครับ ครับ พ่อพันธุ์พม่าตีเชิง อากาศยามเย็นครับพี่น้อง ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ นี่ก็เป็นลูกล้านนครนะครับ อากาศดีครับ